อ p 2สวดมนต์ความเพียร5วันที่21ธันวาคมของยานีทองทวีบทที่6ถึงบทที่11ค่ะบทที่6ธรรมจักรกับปราวัฒนสูตรเอวามมสุตังเอกังสมยังภะกวาภาราสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทาเยตัดราโกภะกวาปัญจาวคีเยพิกขูอามันเตเสี เทวเมพิกขเวอันตาปะพาชิเตนะนะเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคฮิโนคาโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตากิละมาธานุโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอนุปะคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนาอภิสัมพุทธา จักขู่กรณียนกกานกรณีอุปสามายะยาอภิญญายะสมโพธายนิพพานายาสังวตาติกตมาจะทราภิขเวมาชิมาปฏิปทาทะทากเตนะอภิสัมบูธาจักขู่กรณียนกกานกรณีอุปสามายะยาอภิญญายะสมโพธายนิพพานายาสังวตติอายเมวอริรโยอทังคิโกมาโกเสยที่ทางทาัมมาทิฏฐิ สมมาสังกปสมมาวจาสมมากรรมโตสมมาชิวสมมาวายโมสมมาทิตติสมมาสมาธีอายังโคสาพิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทาจะกโคการณียานาการณีอุปสมัยาอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอีทังโคปนาพิกเวทุขังอริยสัจจัาติเปพุทาชาลั ชาติปีทุกขาชาาปีทุกคามาราชัมปีทุกคังโซกับบริเทวาทุขาโทมาณสุปยาสปีทุกคาอปีเยหีสัายโยโคทุโคปีเยหีวิปายโยโคทุโคยิมปิชังนะสัพติตัมปีทุกคังสังคิดเตนะปัจจุบาทานะขั้นทาทุกคา อิธ <S ess> ังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนภวิกานันทิราคะสหคตะตตระตตฺราภินันทินีเสยยาทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิธังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตสเสวตัณหายาเอเสสะวิราคะนิโรโธอคอปนิสันตสาโคมุตติ อาณาลายโยอิทังโคปนาพิคเวทุกขานิโรธาามินิปฏิปทาอริยสัจอาญาเมวะอริโยอาทังคิโกมโคสยาทิทังสมาทิฏิสัมมากรมสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสมาอาชโวสัมาวายโมสมัตสติสมาสมาธิ ทางทุขังอริยศาสตร์จันติเมพิคาเวปุเพอนานุสูเตสุธรรมเมสุจากคุหุทบาทิยานังอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโลโกอุทบาทิตังโคปันิทางทุกขังอริยศาสัจจังปารินเยวันติเมพิคะเวปุเพอนานุสูเตสุธรรมเมสุจากคุณอุทบาทิยานังอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโลโกอุทบาทิ ตังโควปะณีทังโทขังอริยสัจจังปะริ ññā ทันติเมภิกขเวปุพเธอานานุสสะเตสุธัมเมสุจะคุงอุธปาฏิยานังอุธปาฏิปัญญาอุธปาฏิวิชชาอุธปาฏิอาโลโกอุธปาฏิอิธังทุกขะสมุทายะอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเธอานานุสสะเตสุธัมเมสุจะคุงอุธปาฏิยานังอุธปาฏิปัญญา อุทัพปาทิวิชาอุทัพปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขาสามูทยโยอริยาสจังปะหาตาพันติเมพิขาเวปุเพออนานุสสเตสสธรรมเมสุจะโคงอุทัปาทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทปาทิตั้งโคปนิทางทุกขาสามูทยโยอริยาสจังปะหินันติเม พิขเวปุเพอนันุสูเตสูธรรมไมสูจะคุ้งอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทีอีทางทุกขานีโรโทอริยศาสจันติเมพิขเวปุเพอนันุนสูเตสูธรรมไมสูจะคุ้งอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทีตังโคปนิทางทุกขานีโรโทอริยศัจจัง สัจจิกาตัพันติเมพิขาเวปุเพอนานุโสเตสโสมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขนิโรโทอรยาสัจจังสัจจิกาตันติเมพิขาเว ปุเพอนานุสุเตสูทำไมสูจากคุ้งอุทบาทิยานาอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโลโกอุทบาทีอีทางทุกขานีโรทคามินีปาติปาทาอริยสัจจันติเมพิขาเวปุเพอนานุสุเตสูทำไมสูจากคุ้งอุทบาทิยานาอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโลโกอุทบาทีตังโคปนิตังทุข้างอริย ทูขานิโรธาคามินีปาิปาาอริยสัจจังพาเวตาพันติเมพิขาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทบาทิยานังอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโลโกอุทบาทิตังโคปนิทานทุกขานิโรธาคามินีปาิปาาอริยสัจจังพาวีตันติเมพิขาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุ จากคุ้งอุทาปาทิยานาอุทาปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุท่าปาทิอารโลโกอุทธปาทิยาวากียาวากีวันจะมีพิคเวอเมสูจะุสูอริยสัตเตสูเอวันติปาริวันตังวาทสสกาลังยาธาปูตังยานาทัสนังนาสุวิ สุวิสุทธังอโหสิเนวตาวนาตาวะหังพิขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสัพพะมะเกสะสมานาพรหมนิยาปัจจายสเทวะนนสัยยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจญญาสิงยาโตจโคเมพิขเวอิเมสุจารุสุอริยสัเตสุเอวันติปาริวันตัง วาทสาการังยท้าภูตังยานาทัศนังสูวิสุททางอหสีอาทาหังพิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสัสมาณพรามนิยาปัายะสเทวะมนุษยายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโธปัจจันาสิงยานันจปนณเมทัศนังอุปทาปิอกุปะเมวิมุติ อายะมันติมาชาตินาถิธานิปุนาภวติอิธามาโวจ่าภควาอัตมาน,ะนาปัญจวคียาภีคุภควตโตภาสิตังอาพินันทุงอิมาสมันจาป,ปานาะเวยาการนณสมิงพัญญามานอายสมตโตกนทัญญานสสเวลาชางวีตะมลางธรรมมาจาักคุ้งอุทบาีาิยังกิมจีสมุทายาธรรมัางสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวาติเตจะภควตาธรรมะจเกพุมมมาเทวาสัทามโนสาเวสุงเอต,พตัพภควตาภารณาสิยงอิสิปตเนมีคาทาเย,ยอนุตระังธรรมะจังปวาิตังอปาติวติยังสมานเณนาวาพระมเณนาวาเทเนาเทเวณนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเนเกนจิวาโลกาสมัมนตีพุมนานางเทวานางสัทังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษสาวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุตวาตาวะติงซาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตาวะติงซานางเทวานางสัทธังสุตวะยามาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธามนุษสาวสุงดุสิตานางเทวานางสัทธังสุตวา นิมานาตีเทวาสัทธามนุสาเวสุงนิมาลนาตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปารานิมมิตวสวัตติเทวาสัทธามนุษสาเวสุงปารานิมมิตาวสวัตตินางเทวานางสัทธังสุตวะพรหมกายิกาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงเอตธรรมภควตาภารณาสิยังอิเสปตาเนภิกขิมิคาทาเยอนุตตลังธรรมจักกังปวันติตัง อปติวันติยังสมานเณนาวะพรมเณนาวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวาเกนะจิวันวากัสสมันตตอิติหะเตหะชาเนนาเตนะโมหเตนะยาวะพรามะโลกาสะทโทอภูคาจีอาญจะตสาสหศีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปาเวทีอปาโนจะโอราโรโอภาโซโลกา โอภาโซโลโกเกปาตุระโฮสีอธิกรรมเมวะเทวนางเทศิพัตโกรโนหันโยติอิติหิทังอายัสมตโตกรนหันยัสสะอัญญากนหันโยเตวนามังอโฮสีติ <c oughs> ต่อไปบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดค่ะ พุทธานุสติอิติปิโสปะขาวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสารณาสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตะโรปุริสสะธรรมะสารีสัทธาเทวามโนสารังพุทโธปะขาวาติสวากาโตปะขาวตาธรรมโมสันทิถิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โนายโกปัจจะตังเวทิตัตโพวินยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริบุริสายุคานิอัฏาปุริสาปุคละเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันทลีกะระณโย อนุตลรังปุญญาเขตตังโลกาสอาติหมุที่สิบยินดามณีปียังมันตัง จินนามณีปียังมันตังยสังทาสังโกนังอุปาสันติสีหังมาตาปิตาวาอรหังปะโพตันจามหานาชาตาวังมังโสาทูโนทีปังการเทโวสุโปเสธิกินจีเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกันเนวาทาตาปียังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมิทธิลาพังชนะเยมณีตินาปียังจ่าทนานา พาหูชนะปียังมามาสักกด่าวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังหีตังเทวามุษสานางพุทธเตเชนาโซทินานาสันดูปัทวาสะเพพุทธ สเพทุคขาวูปาสเมนตุเตสักกตะวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมงวรังปาริลาหูปัสมะนังธรรมะเตเชนาโซตินานาสั้นตูปัทวาสเพพยานวูปาสเมนตุเตสักกตะวะสั้งคารัตนังโอสถังอุตมงวารังอาหูเนยยังบาหูเนยยังสังฆเตเชนาโซตินานาสั้นตูปัทวาสเปโรคา สัพเพโรคาบูปาสเมนตุเตอิติีปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณาสัมปันโนสุโตโลกาวิทูอนุตตารปุริสัทธรรมาสารีสัทเทวาโมราสานังพุทโภภะคะวาตีสวากาโตภะคะวะตาธรรมโมสันทิิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโกปะจตังเวทิตาโพวินโยเฮตีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยตาทีทังจตาริปุริสายุคานิอัถาปุริสาบุคคราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโย อัญชลีกรณนิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสตติจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวาอระหังปะโพ ตันจามหาราชาตวังมังโปสาธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถีกิมจีเทโวเยสาโกปาชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปียัง จะทนังสาเพชนาพาหูชนะปียังมามาสักกตะวะพุทธารัตนังโอสะทังอุตมงวรังหิตังเทวามนตรสานางพุทธเตเชนาโสธินานาสั้นตูปัทวาะสเพทุขาบูปะเสมนตุเตสักกตะวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตมงวารังปาริราหูปัสมนังกันธรรมเตเชนาโสธินานาสั้นตุปัทวาะสเพทุพญา วูปาสเมนตุเตสกกวาสังคาราตนางโอสะทังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเชนาโซธินานาสันดูปัทวาสเพโรคาวูปาสเมนตุเต อิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณาสัมปันโนสกโตโลกวิทูอนุตตรปุริสสะธรรมะสาลีสัถธาเทวามนุสานังพุทโธภควาตีสวาก้าตภควาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเฮตีสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ อชูปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆยาติทางจัตตาริปุริสาโยคานิอัฏถะปุริสาปุคราเอสาภะคะวะโตสาวะกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญทลีกะระนิโยอนุตตะังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยะสร้างธาสร้างโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสาธุโนทีปังสักกะเรเทโสุโปเสธิีกินจีเทโวเยสโกปจชังทัศมิงกินเนวาตตระปียังกัรตังสรีปุโตภบันตุเมสิทธิลาพังชนานาเย มณีจินดาปียังจะธนังสะเพชนพาภูชนาปียังมามาสักกตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวารังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนาโสธินานาสันตูปัถวาสาเพทุข้าวูปาสะเมนตุเตสักกตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวารังปาริลาหูปัสัมนังธรรมเตเชนาโสธินานาสั้นตูสัทวาสั เพรพยาวูปาสเมนตุเตสากตาวาสังคารตานางโอสะทังอุตมังวารังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนาโซธินานาสันตุปัทวาสเพโรคาวูปาสเมนตุเตสาธุ